สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีนตราอินทิราค่ะ
เน็ค นฤพลครับผม
ครับ วันนี้ก็หลังปีใหม่มานี้งานแรกของปีเลยนะครับ
ค่ะของหนูใช่ค่ะงานแรกของปีค่ะ
อืมครับผม ครับผมก็จะเป็นการเปิดกล้องงานแรกของปีแหละนะครับผมแต่ส่วนตัวของเน็คเองก็มีถ่ายละครอยู่เรื่อยๆนะครับผม
ใช่ ครับ
นี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของมีนตราด้วย
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูตื่นเต้นเวอร์เป็นคนแบบว่า
ครับผม
พูดอีกก็ต้องพูดคำนี้คือเป็นคนกลัวผีที่สุดในชีวิตแล้วภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือรับหนังผี
อ่า โอเคแต่เป็นผีตลกตลกน่ารักน่ารักครับผม
ผีตลกนะคะ
ครับแล้วในและบทแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
บทแต่ละคนของเน็คนี่
character
ชื่อในหนังเรื่องนี้คือชื่ออัคคี
ครับ
อัคคีนี่เป็น คนห้าวๆ
อ่า
กวนตีนกวนตีนเออซึ่งมีความแบบว่า
เออ
ซึ่งมีความหลงรักนางเอก มีความหลงรักนางเอกก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูจริงๆแล้วผมอยากเล่าเรื่องที่ผมได้อ่านมาแล้ว
อืม ครับ อืม
แต่จริงๆถ้ากลัว spoil ไปหมดแล้วคนก็ไม่ได้ไปดูแล้วคนฟังเรา
ใช่
spoil อย่างเดียวก็จบแล้ว
ใช
นะครับผมแต่เรียกได้ว่าโอ้โหมันสนุกแน่นอนไม่ได้เล่นคู่กันถึงเราจะแบบตัวติดกันหน่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้เล่นคู่กันเรื่องนี้ไม่ได้เล่นคู่กันแต่เล่นเรื่องเดียวกัน
่ สนุกแน่นอน ได้เล่นคู่กันอ่า แต่ได้ผ่านๆกันอยู่ในซีนผ่านๆกันอยู่เออเออ
เธอเล่นเป็นอะไรบท
มีเล่นเป็น
กะเพรา
กะเพราค่ะเป็นแฟนของผีค่ะแฟนของพี่แซ็ค ชุมแพแล้วก็เป็นน้องเมียของลุงโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
อืม ครับผม
น้องเมียลุงโน้ตเลยนะ
ใช่
น้องเมียลุงโน้ตใช่ครับ
น้องเมียลุงโน้ตค่ะแล้ว
ไม่ได้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเลยเลย
เป็นน้องเมียเป็นน้องเมียค่ะ
ไม่ครับเป็นน้องเมียแล้วลุงโน้ตก็มีแบบกิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกเออ
ใช่คือลุงโน้ตก็มีแบบคิมิโนโตะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เรารักผีก็คือพี่แซ็ค
ครับผม
ชุมแพเนี่ยเรารักเขามั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ไขว้เขวไปหาใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็กระจายความสัมพันธ์กันไปคนละแบบเนาะแต่ละ
ครับ
ใช่
คน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วแต่ว่าก็คือด้วยความที่สองคนก็ดูเป็นคนร่าเริงแบบ ไม่หวั่นกับบทตลกเลยเนาะ
คือส่วนตัวนี้ยังเป็นคนแบบตลกอยู่แล้วแต่จะไม่ตลกแบบจ๋าๆจะไม่แบบจังหวะโป๊ะปะโป๊ะปะขนาดแบบ
อ่ะ ค่ะ
ขนาดตลกรุ่นใหญ่อะไรประมาณนี้มืออาชีพจะไม่ใช่นะครับผมแต่
มืออาชีพใช่ อาจจะเป็นตลกแบบตลกน่ารักน่ารักในไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับผมก็อย่างที่พี่บอกแหละว่าพื้นฐานเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้ขัดกับบุคลิกเราเท่าไหร่ส่วนตัวเขาก็มันเป็นคนบุคลิกตลกน่ารักน่ารักเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันได้เป็นตัวเองอยู่
ครับ ฮะ ค่ะ ใช่
ครับผม
ใช่
เอ๊ะเมื่อกี้นี่เห็นมีพี่โน้ตเข้ามาแทรกบอกว่า
ครับ
มีฉากแอบดูอาบน้ำมินตาด้วยเหรอ
ค่ะ
เออมี
ใช่แต่ไม่บอกหรอกว่ารายละเอียดอะเป็นแบบไหน
นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามแหละถ้าอยากดูมีนตาอาบน้ำก็เข้าไปดู
ใช่ค่ะ แต่จริงๆค่ะทุกคนคือฮะ <laughs> อะไรวะ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงแบบว่าอาบน้ำแบบคนสมัยก่อนอ่ะ
เออ เออผ้าถุงผ้าถุง
เอออาจจะเป็นผ้าถุงผ้าถุง
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออครับผม ก็จะมีความน่ารักน่ารักอยู่ในเรื่องนะครับผม
ใช่คือทุกตัวละครทุกบททุกซีนน่ะน่ารักแล้วก็สนุกทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบพลาด
อืม ครับผม
ครับ แล้วก็เรื่องผลงานเพลงอื่นครับ
งานเพลงเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ผลงานเพลง
ครับ
ก็ได้เพลงล่าสุดแต่ละคน
ค่ะงานเพลงของมีนนะคะก็อัลบั้มอินทิราค่ะถูกปล่อยไปเรียบร้อยครบหมดทุกเพลงแล้วในปีที่แล้วนะคะส่วนปีนี้ค่ะจะมี
อ่า
อัลบั้มใหม่อีกนะคะ New Album ค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตาม เพราะฉะนั้นก็จะมีอีกหลากหลายผลงานเพลงหลายๆสไตล์หลายๆรูปแบบค่ะ ก็จะได้เห็นมีนตรา อินทิราในหลายๆบทบาทค่ะในปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในการร้องเพลงค่ะ เล่นหนัง เล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมส่วนของเน็กนะครับผมก็ผลงานเพลงล่าสุดมือในซิตินพร้อมไผ่
ครับ
ปล่อยไปปีที่แล้วนะครับผมส่วนปีนี้ก็เริ่มทำแล้วตอนนี้นะครับผมปีนี้ก็จะมีหลายเพลงด้วยกันนะครับผมแต่จะไม่เป็นอัลบั้มแต่จะปล่อยออกมาเป็นซิงเกิลซิงเกิลก็ฝากทุกคนติดตามชื่อเน็กนฤพลด้วยกันแล้วกัน
ครับ อืม ค่ะ
นะครับผมผลงานละครก็ด้วยนะครับผมแล้วก็รวมถึงหนังเรื่องนี้ด้วย
ใช่
นะครับ
อ๋อแต่ที่แสดงในหนังเรื่องแสดงในผลงานแสดงเรื่องเดียวกันนี้คือเพิ่งมีเรื่องนี้ใช่ไหม
ที่เล่นด้วยกัน
ละครมาก่อนไหม
เคย
เล่นละครมาด้วยกันมาก่อนแล้วเล่นคู่กัน
รู้จักกันสนิทกันจนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าได้มีโอกาสเล่นละครคู่กันค่ะก่อนหน้านี้ค่ะเรื่อง
ครับรัก10 ล้อรอ10 โมงนะครับผมทางช่องวัน
รักสิบล้อรอ10 โมง ใช่ค่ะใช่
ครับผมหลังจากนั้น
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เล่นด้วยกันอีกเลยนะครับผมก็มีเรื่องนี้เรื่องแรกที่ได้เล่นเรื่องเดียวกันแต่ไม่ได้เล่นคู่กันครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีโครงการจะแบบ featuring หรือ X กันไหมครับแบบร้องเพลงด้วยกัน
featuring ด้วยกันก็ต้องรอดูนะครับผม
ทำ ใช่ค่ะต้องรอดูก็
ไม่แน่อาจจะเป็นปีนี้หรือไม่แน่อาจจะเป็นปีหน้าหรือไม่แน่อาจจะไม่มีนะครับผมเราทุกคนติดตาม
อ่า
อันนี้อยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหม
แบบ ใช่ครับต้องอยู่ที่ผู้ใหญ่ครับผม
ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็มีช่องทางค่ะจะเป็นTikTok หรืออะไรแบบนี้คือเราก็นำเสนอคอนเทนต์หรือผลงานที่เป็นแบบทำคู่กันเล่นถ่ายเล่นคู่กันไลฟ์สไตล์คู่กันให้ทุกคนได้ติดตามอยู่เรื่อยๆค่ะ
ไลฟ์สไตล์คู่ ครับผม ครับผมใช่ครับ
แล้วในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงเพลง ของเราในเรื่องไหม
ของ สองคนไหม
อันนี้เบื้องต้นยัง
ยังไม่มีค่ะใช่
ไม่มี เท่าที่อ่านบทนะครับผม
หรือว่าจะมี
หรือ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า
ร้องเพลงคู่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่แน่ ยังไม่แน่ใจค่ะหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์พวกเราด้วยแล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอ
ครับผม
รอติดตามดู
ชมใช่
ครับ
ค่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาไปทำบุญไปไหนด้วยกันมา
ครับอย่างปีใหม่ที่ผ่านมาเน็กเขาเราอยู่บ้านแล้วก็อยู่กับพ่อกับแม่ซะส่วนใหญ่นะครับผมส่วน
มินก็อยู่บ้านเหมือนกันค่ะอยู่ต่างคนต่างแยกย้ายเขาดาวกับครอบครัวค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเขาดาวด้วยกันแหละ
ใช่ครับผม ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ปีนี้เราก็อยู่กับครอบครัวให้เวลากับครอบครัวค่ะใช่
ให้เวลาครอบครัว ครับผม ครับ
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 สุดท้ายนี้ฝากภาพยนตร์แล้วก็ผลงานติดตามผลงานเลยครับ
แล้วก็แบบติดตามทางโซเชียลมีเดียทางไหนบ้าง
อ๋อโอเคครับเล่าก่อนเลยครับ
ได้ ค่ะก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องแรกของมีนนะคะก็ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็จะทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดนะคะสำหรับ Ghost News ค่ะผีฮาคนเฮนะคะห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับผลงานเพลงนะคะสามารถติดตามได้ที่ ช่อง YouTube ค่ะมีนตรา อินทิรา Official นะคะหรือว่า Grammy Gold Official หรือพี่มีนตรา อินทิราก็จะขึ้นมาทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
TikTok
ครับ
ใช่ค่ะ TikTok ก็มีนตรา อินทิราก็จะเจอค่ะ
นะครับของเน็กเช่นเดียวกันครับผมใช้ชื่อเน็กนฤพลหมดเลยทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook IG TikTok
ครับ
นะครับผมแล้วก็รวมถึงช่อง YouTube ด้วยช่อง YouTube ใช้ชื่อว่าเน็กนฤพล
อืม
Official นะครับผมแล้วก็เพลงหลักๆนี้จะปล่อยใน YouTube ของ Grammy Gold Official นะครับผมยังไงก็ฝากพี่น้องเข้าไปฟังด้วยกันแล้วกันนะครับผมคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกอยากฟังเพลงอะไรที่มันสบายๆ
พิมพ์ไปเลย
พิมพ์เลยเน็กนฤพลนะครับผมได้ฟังเพลงของผมแน่นอนหรือมีไตอินทิราก็ได้นะครับผมและที่สำคัญที่สุดวันนี้ครับ
เออ ครับผม ครับผม
นี่หนังเรื่องนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผม Ghost News ผีฮาคนเฮนะครับผมฝากพวกเราทั้งสองคนและฝากหนังเรื่องนี้ไปด้วยกันแล้วกันครับผม
Ghost News ผีฮาคนเฮ ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับสวัสดี